กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่กำลังจะไปสมัครงานอยากจะเสริมเสน่ห์อยากจะเสริมบารมีนะคะตัวนี้ช่วยได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวามีสองลิปนะคะแต่เหมือนกันเป็นลิปมันเหมือนกันอีกอันหนึงก็จะเป็นแท่งสีขาวใสๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะคะเป็นดำตัดทองเหมือนกันเลยนะคะผลิตไม่ทันเพราะว่ายอดสั่งซื้อมันเยอะค่ะนะคะผลิตไม่ทันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลิปมันใช้ได้ผู้หญิงผู้ชายนะคะและอีกอันนึงจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแต่ก็เป็นลิปมันเหมือนกันนะคะไม่มีสีแต่ว่าเนื้อลิปจะเป็นสีชมพูเพราะเราจะแยกกลิ่นนะคะสีขาวจะเป็นกลิ่นกุหลาบสีชมพูจะเป็นกลิ่นจัสมินหรือกลิ่นมะลินั่นเองนะคะตัวนี้นะคะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองเวลาคุณทาไปแล้วบอกว่าขอให้ได้งานนี้ขอให้ present งานผ่านคุณทาไปเลยเพราะเขาปลุกเสกเรียบร้อยแล้วเนื้อลิปทำมาจากธรรมชาตินะคะไข่ผึ้งธรรมชาติช่วยเคลือบริมฝีปาก shea butter เพิ่มความชุ่มชื้นน้ำมันมะกอกเพิ่มความชุ่มฉ่ำและมีสองกลิ่นนะคะกลิ่นกุหลาบและก็กลิ่นมะลิด้วยเช่นเดียวกันซื้อหนึ่งแท่งในราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทนะคะซื้อหนึ่งแท่งในราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทแต่โปรวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจะคละกันก็ได้ทั้งกุหลาบทั้งทั้งมะลิก็ได้นะคะเหลือเพียงหกร้อยหกสิบหกบาทเท่านั้นนะคะเหลือเพียงหกร้อยหกสิบหกบาทนะคะแล้วก็แถมฟรีการ์ดผ้ายันอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะมีเครื่องหมาย infinity การเงินการงานความรักโชคลาภนะฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะคุณผู้ชมเบอร์เดิมเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะซื้อหนึ่งแท่งก็ขายซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ขายนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็แถมผ้ายันให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะมากันต่อเลยนะคะสำหรับวงการประกวดนางงามบ้านเรากำลังคึกคักนะคะเมื่อวันก่อนนี้ก็มีสาวๆเนี่ยนะคะมาลงประกวดกันเยอะเลยมาเปิดตัวกันเยอะเลยในงานประกวดนะคะมิสเตอร์อ่า Global Thailand นะคะหน้างานมากันเต็มไปหมดเลยสาวๆปีนี้เขาบอกว่าน่าจะแตะห้าสิบคนนะคะแตะห้าสิบคนนะคะ ก็นะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะเขาก็บอกมีกระแสข่าวลือมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นกระแสข่าวที่กรองมาเรียบร้อยแล้วไม่ได้มาปล่อยเองหรือมาเต้าเองนะคะจะมีนางงามนะคะพิชิตมงใหญ่กำลังจะตามฝันจะกลับมาประกวด Miss Universe Thailand อีกรอบ จะมาอีกแล้วจริงๆหรือนะคะอันนี้ดิฉันโพสต์เองนะคะนางงามท่านนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชนะมงใหญ่ในบ้านนะคะชนะมงใหญ่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รอหมดสัญญา รอหมดสัญญาแล้วก็จะมาประกวด Miss Universe Thailand นะคะไปเดากันบางคนก็เดาเป็นคนนั้นบางคนก็เดาเป็นคนนี้บางคนก็เดาเป็นคนนู้นนะคะก็มีถูกบ้างผิดบ้างไม่ถูกบ้างไม่ไม่เฉียดบ้างก็มีเยอะแยะนะคะแต่มาแน่นอนโดยนะคะแหล่งข่าวยืนยันแล้วนะคะว่าน้องมาแล้วก็น้องบอกว่าองค์กรเก่า เขาเบื่อ อยู่แล้วเบื่อ เขาเบื่อองค์กรเก่า นะคะไปเดากันเอาเองนะคะ ไม่เฉลยนะ เขาเบื่อองค์กรเก่าเพราะว่ามันไม่ตรงกับบริบทตัวเขา นะคะ รันเดาถูกไหม รันรู้แล้วจะรันรู้แล้วจะรันว่ามาจะได้ไหม เขาบอกคู่แข่งสวยเยอะนะเออเห็นไหมคู่แข่งสวยเยอะนะบ้าเขา เขามงใหญ่นะมึงเขาไม่ใช่มงเล็กนะ สาเหตุคือเบื่อองค์กรเก่า สาเหตุคือเบื่อองค์กรเก่าเขาบอกเลยเขาเบื่อองค์กรเก่าเขาอยู่กับองค์กรเก่าแล้วไม่ work แล้วเดาก็เดาเดาเดาสนุกเดาสนุกเดาสนุกเขาเบื่อองค์กรเก่า นะคะ มาอีกหนึ่งข่าวนะคะอันนี้เป็นข่าวหนังนะคะเขาจะมาถ่ายทำที่เมืองไทยนะคะที่จังหวัดกระบี่ใช่ไหมลัน นะคะสำหรับนะคะภาพยนตร์หนังฟอร์มยักษ์นะคะเอ่ออีมัสคาร่าเล่นด้วยนะเรื่องนี้ Jurassic World Jurassic World สี่นะคะเตรียมยกกองมาถ่ายทำที่ประเทศไทยนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะหกเจ็ดเรียกได้ว่าเป็นกระแสฮือฮาไปทั่วโลกโซเชียลกันเลยนะคะและก็ชาวกระบี่ด้วยเมื่อมีการแชร์ข้อความที่อ้างว่ากองถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระดับโลกจากฮอลลีวูดนะคะนั่นก็คือ Jurassic World สมัยก่อนตอนฉายเรื่องแรกก็จะเป็น Jurassic Park กำเนิดใหม่ไดโนเสาร์สมัยนั้นกูยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะก็ไม่เด็กมากก็โตแล้วแหละหนึ่งเก้าเก้าสามนะคะอยู่หาดใหญ่นะคะจะยกกองมาถ่ายทำในที่พื้นที่จังหวัดกระบี่เป็นเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่มิถุนายนจนถึงกรกฎาคมนะคะสร้างความตื่นเต้นให้คนในพื้นที่รวมถึงบรรดาแฟนคลับของหนังเรื่องนี้เพราะว่าแฟนคลับหนังเรื่องนี้เนี่ยมีตั้งแต่รุ่นพี่เต๋าเนี่ยนะคะรุ่นเด็กกับพี่เต๋าแล้วก็รุ่นเด็กๆแล้วก็รุ่นโตสี่สิบอัพเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันฉายตั้งมันเริ่มฉายเรื่องแรกตอนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามลัน คนที่ดูหนังเรื่องนี้ภาคแรกอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเอาง่ายๆแล้วกูบอกเลยไม่สี่สิบก็ห้าสิบหมดแล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นหนังที่ทำกำไรแล้วก็คนยังสร้างได้อย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมนะคะ ไอ้ศูนย์ที่อีไดโนเสาร์อยู่เนี่ยมันก็พังไปไม่รู้กี่ศูนย์แล้วนะคะล่าสุดมันจะมากระบี่แล้วนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ก็นี่แหละค่ะจากการสอบถามหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะคะ พนมเบญจาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนี่ไอ้ขออภัยกับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นี่นะคะก็เปิดเผยว่ามีกองถ่ายทำภาพยนตร์ติดต่อมาทางกรมอุทยานจริง แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรโดยเลือก location ถ่ายทำในพื้นที่เทือกเขาพนมเบญจา น้ำตกห้วยโต้เหรอ ใช่ไหม เออนะคะในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา ช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เบื้องต้นแจ้งกำหนดการถ่ายทำไว้อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ซึ่งทางอุทยานเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ไว้คอยดูแลอำนวยความสะดวกไว้ตามเขาเรียกว่าตามเต็มกำลังที่กำลังพื้นที่เลยนะคุณผู้ชมนะคะตามกำลังเจ้าหน้าที่เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะอาจจะมีการถ่ายทำในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทางทะเลจังหวัดกระบี่ด้วยถือเป็นเรื่องที่ดีและจะได้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเขตอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกจะได้รู้จักด้วยเช่นเดียวกันนะคะสมัยก่อนเขาไปถ่ายคอสตาริกานะ เขาถ่ายคอสตาริกาถ่ายแถวอเมริกากลางอเมริกาอเมริกากลางอเมริกาใต้นะคะปีนี้มาเปลี่ยน location มาเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะคุณผู้ชมนะคะแต่ก็ต้องดูก่อนว่า Jurassic Park หรือเปล่าหรือว่าหรือว่า Jurassic World นะคะแต่ตอนหลังเขาเปลี่ยนเป็น Jurassic World ใช่ไหม เออเป็น World แล้วนะคะเป็นโลกแล้วนะคะเพราะว่า park ไม่ได้เป็นสวนเพราะสวนพังไปหลายสวนแล้วเนาะไดโนเสาร์พวกนี้อยู่อยู่สวนไม่ได้นะคะมันพังสวนตลอดเลยนะคะใครที่เป็นแฟนหนังนะคะก็อย่าลืมติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับภาพยนตร์จากฮอลลีวูดเรื่องนี้นะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะ หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วนะคะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแต่ก่อนจะพักกันไปบอกไว้ก่อนนะคะตัวนี้นะคะอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลมีสองกลิ่นนะคะคุณซื้อแยกก็ได้มีทั้งกลิ่นกุหลาบและก็กลิ่นดอกมะลินะคะกลิ่นมะลิจะเป็นสีชมพูอ่อนๆก็เป็นลิปมันเหมือนกันไม่มีสีนะคะแต่ว่ามีแค่สีแค่แค่ตรงตรงตรงแค่แท่งสีไอ้ตรงแค่แท่งตัวลิปมันนะคะ ซื้อหนึ่งแท่งราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็โปรหนึ่งแถมหนึ่งยังมีเหมือนเดิมแต่ลดราคาให้อีกนะคะเหลือหกหกหกนะคะแล้วก็แถมฟรีการ์ดผ้ายันนะคะอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะผู้ชมนะคะอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการเสริมการงานการเงินโชคลาภความรักนะคุณผู้ชมนะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวามี shea butter นะคะแล้วก็มีไข่ผึ้งธรรมชาติน้ำมันมะกอกแล้วก็มีสองกลิ่นให้เลือกด้วยเช่นเดียวกันกุหลาบกับดอกมะลินะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะราคาถูกมาก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ลักชูดำทองนะคะสแกน คิว อาร์ Code นะคะที่ขึ้นด้านล่างแล้วสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคุณผู้ชมนะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า ไฮโซแชมป์เหรอ ทำไมอ่ะ เหรอ เปิดตัวรักใหม่เหรอ อ่ะ จะเป็นใครติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ